เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อกันนะครับคันนี้นิสสันครับ Nissan sunny โฉมท้ายแตงโม รถปี 2005 ครับ กับราคา 49,900 บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวย บอดี้สวยครับ ไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางสบายๆ รถผู้หญิงใช้ครับ ใช้ไม่ช้ำขับไม่โหลเดิมๆน้ำมันล้วนไม่เคยแก๊ส เครื่องเสียงมีฟังพวงมาลัย power ภายในยังสะอาดครับ แผงประตูตัดลายไม้ด้วยนะครับ สวยหรู VIP เลยทีเดียว ตะเข็บซอกมุมเดิมๆระบบไฟใช้ได้ครบ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง 4 บาน เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจให้ก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงนั่นเลยครับ พิกัดดูรถอยู่ตัวเมืองอุดร สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ